สวัสดีค่ะทุกคน มาจากพี่น้องขาวราพรเก็บมะเดื่อฝรั่งมา นี่ค่ะ นี่ มะเดื่อฝรั่งลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นี่ผลไม้บิวนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้สุกจนฉ่ำเลย เดี๋ยวแกะให้พี่น้องเบิ่งและกินให้ดูด้วย คือแบบ ทุกคนดูนะ เห็นไหมจ๊ะ คือข้างในมันอะ หวานฉ่ำเลยนะเนี่ยทุกคน นี่ นี่ โอ้โห ถ้าเป็นบ้านเฮาอะ ถ้าเป็นมะเดื่อบ้านเฮานะเปิดออกมาจั่งซี้ มันสิมีแมงวีเด้พี่น้อง อันนี้บ่มีเลยจ้ะ กินกันนะ อืม หวานมาก จนแหกคอ น้ำตาลล้วนๆข้างในน้ำตาล น้ำตาลจากผลไม้พี่น้อง อืม อร่อยค่ะ นี่นี่นี่ ได้กิน ได้กินทุกปีนะ ไม่ต้องซื้ออันเนี้ย <laughs> อร่อย หวานมาก คือแบบ ต้นบักเดื่อน่ะ บ่ต้อง บ่ต้องฉีดยา บ่ต้องฉีดอิหยังก็ได้พี่น้อง ขอให้มีฝน มันก็เป็นหน่วยขึ้นมา สุกจนแตกนะทุกคน อีกนะลูกหนึ่ง โอ้ อันเนี้ยแดงเลยทุกคน ดูสิ นี่ค่ะ โอ้ นี่ น่ากินมากเลย อืม อันเนี้ย <coughs> เอาไปอบ ตากแห้งก็ได้พี่น้อง เอาตากแห้งถ้ามีแดดนะ แล้วก็หรือไม่ก็อบ แต่มันก็จะใช้เวลาหน่อย บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้เบิ่ง เพราะว่าฟ้าวเดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิไปธุระ <laughs> แล้วก็กลับมา หวานมาก อื้อหือ ยังกับแบบ ปานว่ากินอันน้ำผึ้งอะพี่น้อง มันหวานอะ เนี่ย อืม ที่จริงมันมีสอง ที่บ้านมีสองสายพันธุ์ อันนี้สีดำลูกใหญ่ อันนี้ อันนี้ลูกสีเขียวค่ะทุกคน เดี๋ยวแกะลูกสีเขียวให้ดู อีกลูกหนึ่งนะ นี่ อันนี้ก็หวานนะ นี่ค่ะ บ่ได้ทำความสะอาดหรอก เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาบ่หยัง ถ้าจะมีก็แค่ฝุ่น บ่มีสารพิษอิหยังเลยค่ะ เห็นไหมจ๊ะ พอแล้ว ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมแล้วก็มาชิมมะเดื่อฝรั่งกับวราพรค่ะ ภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียก figue อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่